สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLists วันกันอีกเช่นเคยนะ และเราก็อยู่ในเกม Soul Land Time Reversed นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่านะครับผมในวันแรกเนี่ยเราควรทำยังไงเพื่อให้ ไอ ดี เราเนี่ยเติบโตไม่ช้า แล้วก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมแนะนำกันด้วยเนาะส่วนสำหรับใครที่รอทางด้านของตัวละคร อาร์ เอส อาร์ ตัวไหนใช้ได้บ้างนะครับผมหรือว่า เอส เอส อาร์ เราควรเลือก rate เป็นตัวไหนบอกได้เลยว่าในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะทำมาให้อย่างแน่นอน แล้วก็เสียงผมอาจจะดูแปลกเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เนื่องจากผมอัดคลิปดองเพื่อไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปประมาณ สามสี่ วันเดี๋ยวก็จะเอาคลิปพวกนี้นี่แหละลง <laughs> ดองไว้ก่อน โอเคนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อี อาร์ พี วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะเอาล่ะทุกคนทีนี้นะครับผมเราพูดกันก่อนเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ในเกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นหลายๆเซิร์ฟเวอร์ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเจอสุลต่านอาจจะรอเซิร์ฟเวอร์หลังๆก็ได้นะครับผมแต่เซิร์ฟเวอร์หลังๆเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียไงนะครับผมถ้าเกิดว่าเรารอแบบประมาณ สามสี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยหลังพอมากหรือเปล่าก็ต้องบอกได้เลยว่าพอแล้วแต่สิ่งที่เราจะเจอก็คือตู้ limited เนี่ยมันจะมาแบบกระชั้นชิดจากปกติมันจะมาในทุกๆเดือนใช่ไหมเกมนี้นะครับผมจะมีตู้กาชาที่เรียงตามเซิร์ฟเวอร์นะครับผมดังนั้นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเปิดแรกๆเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเข้าหนึ่งตู้หนึ่งเดือนเข้าหนึ่งตู้แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นใหม่ใช่ไหมแม่งเข้าทุกเดือนนะครับผมเอ้ยไม่ดิเข้าทุกสัปดาห์อย่างเช่นครบเจ็ดวันนะครับผมสิบสี่วันบ้างแหละโอ้โหมาโคตรเร็วเนาะดังนั้นข้อเสียของการเล่นเซิร์ฟเวอร์หลังๆนะครับผมอ่าอาจจะเล่นประมาณหนึ่งเดือนให้หลังอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างมีปัญหาเนาะเอาล่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงแต่ละระบบกันดีกว่าสำหรับเกมนี้ถามว่าควรที่จะรี ไอ ดี ไหมนะครับผมบอกตามตรงนะครับผมฟังผมดีๆนะไม่ควรที่จะรี ไอ ดี เพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะใช้ตัวละครที่มีดาวเยอะที่สุดอันนี้คืออย่างแรกนะครับผมดาวเยอะที่สุดคืออะไรเกมนี้จะมีประกอบไปด้วยตัวละครประเภทไหนบ้าง R เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เนี่ยทุกคนคิดว่าสูงสุดแล้วใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมมันยังมี เอส เอส อาร์ ที่แตกต่างจากนี้อยู่ก็คือเป็น เอส อาร์ ทางด้านของ Limited นะครับผมสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมจะเป็นทางด้านของสัญลักษณ์ที่เป็นสีรุ้งนะครับผมจะแตกต่างจาก เอส เอส อาร์ แบบปกติที่มันจะเป็นธาตุตัวละครจะเป็นประมาณนี้นะครับผมถามว่าอะไรดีมากกว่ากันก็คือตัวละครตู้ Limited นี่แหละ <laughs> แต่ตัวละครเริ่มต้นก็ใช้ได้หลายตัวละครอยู่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันเนาะเอาเป็นว่าการรี ไอ ดี เนี่ยไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่ยังไงเกมมันก็ต้องแบบว่าเรียงตามเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมอ่าบางทีเชียร์เรื่องเสียอาจจะเข้าเจ็ดวันหลังจากเปิดเซิร์ฟคุณจะไปรียังไงนะครับผมในเมื่ออ่ารอเชียร์เรื่องเสียมาใช่ไหมแล้วเราค่อยสมัครเล่นไม่นะครับผมมันไม่ได้เหมือนกับทางด้านของตัว Turn Based สามดี เนาะตัวนี้เนี่ยมันจะเรียงเข้าตามเซิร์ฟเวอร์ดังนั้นคุณอาจจะต้องรอนะครับผม อ่ะแล้วก็เกมเนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์หลังๆมันจะมีการเร่ง patch เร่งกิจกรรมนะครับผมให้มันทันเซิร์ฟเวอร์หลักด้วยอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมอ่ะรับตัวละครไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเรารับครบสามสิบวันแล้วก็จบใช่ไหมไม่นะครับผมครบสามสิบเมื่อไหร่เราก็จะย้อนกลับไปที่หนึ่ง สอง สามดังนั้นในทุกวันเนี่ยเราจะได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ ฟรีนะครับผมแต่เป็น เอส เอส อาร์ ที่อ่าเป็นธาตุตัวละครเท่านั้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะและนี่ก็คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกไม่จำเป็นจะต้อง ดี ไอ ดี แล้วก็ตัวละคร meta ไม่ meta นั้นสุดท้ายแล้วตัวไหนดาวเยอะที่สุดเราจะมีการใช้ตัวละครนั้นนะครับผมก็อยู่ที่ดวงของเราว่าจะลงตัวละครซ้ำไหม <laughs> โอเคแล้วก็ต่อไปครับสิ่งที่เราเริ่มต้นถัดมาเนี่ยเราควรที่จะลงเล่นอะไรใช่ไหมก็ลงเล่นเป็นทางด้านของเนื้อเรื่องดันให้ไกลมากที่สุดและไกลมากที่สุดสิ่งที่เราควรจะทำคือซื้อไส้กรอกครับผมโดยซื้อไส้กรอกเนี่ยควรที่จะเหมาในทุกๆวันไปเลยนะครับผมถามว่าทำไมเราต้องเหมาขนาดนั้นในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราต้องการให้ ไอ ดี มันเติบโตไปได้ไกลมากที่สุดแล้วก็อย่างที่สองเพชรของคุณนั้นมันไม่ใช่ว่าคุณมีเยอะนะครับผมคุณจะสามารถไปสุ่มทางด้านของตู้กาชา limited ได้ตู้กาชา limited จะเป็นแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการสุ่มนะครับผมแล้วมันก็จะมีจำกัดสามารถซื้อได้เพียงแค่สี่สิบอันเท่านั้นสี่สิบอันเท่ากับหนึ่งการันตีต่อให้คุณจะมีเพชรเป็นแสนเป็นล้านคุณจะไม่สามารถซื้อได้เพิ่มเติมอีกยังไงมันก็จะมีการแจกตัวละครหนึ่งตัวละครอยู่แล้วนะครับผมเวลาตู้ตัวละครใหม่มานะแล้วก็จะมีทางด้านของเอ่อเราซื้อเป็นเพชรได้สี่สิบอันแค่นั้นนะครับผมเพชรที่เหลือเนี่ยเราก็เอาไปลงในกิจกรรมเล่นกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้อย่างเช่นตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในวันแรกนะครับผมไม่ต้องเสียดายนะใช้เพชรไปเพื่อซื้อทางด้านของ stamina ให้เราได้เติบโต ไอ ดี ไวๆนะครับผมนี่คือ trick แรกแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่สองเรามาดูในเรื่องของระบบตัวเกมกันดีกว่านะครับผมระบบตัวเกมเนี่ยจะมีช่องให้ใส่ตัวละครหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเราสามารถใส่ได้ดังนี้เลยนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวช่องมันก็ปลดนะรวมๆแล้วจะเป็นทางด้านของหกตัวละครและถ้าเกิดว่าเราใส่มาแล้วนะครับผมเกมนี้มีข้อดีที่ผมโคตรของโคตรที่จะชอบก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปรีตัวอ่านะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเฮ้ยอืมช่องนี้นะครับผมอยากเปลี่ยนเป็นตัวอื่นจังอ่ะเราลองเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องย่อยกดเปลี่ยนไปเลยครับผมเอาตัวละครอะไรเข้าปุ๊บกดดูครับผมอ่าผมจะเอาเป็นเชลเสียกันแล้วกันปุ๊บเห็นไหมแค่นี้ ย้ายของมาที่นี่แล้วแต่วงแหวนอันนี้ก็ต้องไปใส่ใหม่เอาเองนะครับผมมันน่าจะมีการดึงวงแหวนมาให้อ่ะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนตัวละครมันเปลี่ยนง่ายนะครับผมดังนั้นไม่ต้องลังเลในการอัพตัวละครไม่ว่าจะเป็นพวก วงแหวนนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของการอัพเลเวลไม่ต้องลังเลนะเพราะว่าเราเอาตัวละครมาเปลี่ยนที่ช่องได้เลยนะครับผมแค่นี้ของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะย้ายไปตัวละครใหม่แล้วแล้วก็ต่อไปครับเรื่องที่สองอันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญอย่างมากเลยนะตัวละครที่เล่นได้นะครับผมควรที่จะเป็นตัวละครสองดาวนะครับผมมันจะเก่งกว่าทางด้านของตัวละครหนึ่งดาวนะดังนั้นคุณจะเห็นได้เลยว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะมีคนนำตัวละคร เอส อาร์ มาเล่นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งสองดาวนะครับผม มันจะทำให้ passive เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับค่าพลังวิญญาณ ห้าสิบ นะครับผมมันจะทำให้เปิดวิญญาณยุทธภายใน turn ที่สอง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตรงนี้ไม่มีสองดาวใช่ไหมเราเล่นเป็นตัวละครหนึ่งดาวเราอวย <laughs> บอกได้เลยว่าผ่านไปสี่ turn กว่าจะเปิดทางด้านของวิญญาณยุทธและการเปิดวิญญาณยุทธเนี่ยจะทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากเลยนะอ่าอย่างเช่นมันจะมีบอกอยู่แต่ละ skill อย่างเช่น skill ตัวนี้ใช่ไหมเขาก็จะบอกเลยว่าอ่าถ้าเรายังไม่เปิดวิญญาณยุทธมันจะทำ damage เท่าไหร่นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดวิญญาณยุทธแล้วมันจะทำ damage เท่าไหร่เห็นไหมมันมีแบ่งแยกนะครับผมหรือแม้กระทั่งทักษะที่กดใช้ใช่ไหมไม่เปิดกายแท้ damage จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าอยู่ในกายแท้เราใช้ skill เห็นไหมเพิ่มเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็มันจะมี passive บางตัวที่มันเพิ่มขึ้นอีกด้วยเพราะฉะนั้นการเปิดกายแท้จะโกงกว่าการไม่เปิดนะครับผมเอ้ยเรียกการเปิดกายแท้แล้วการเปิดวิญญาณยุทธนะครับผมไม่ถึงขั้นกายแท้เนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่เราควรคำนึงเนาะแล้วก็ต่อไปอะไรก็คือการเรียกตัวละครการสุ่มกาชาเดี๋ยวเราอธิบายแต่ละตู้กันดีกว่าถามว่า เอส เอส อาร์ ธรรมดาเนี่ยมัน คุ้มมากไหมนะครับผมก็ต้องบอกได้เลยว่าถือว่าใช้ได้นะครับผมและเราควรเลือกตัวละครไหนเอาจริงเดี๋ยวผมไปเจาะลึกให้ทีหลังนะครับผมผมแนะนำเป็นอาอินถ้าเกิดว่าเป็นสาย sup นะจะมีอยู่สองตัวอาอินกับถังเย่หัวเย่หัวจะเป็นการ buff cri ครับมีผลกับทุกตัวนะครับผมจำเป็นต้องใช้ตัวละครนี้ดังนั้นยังไงนะครับผมคอขาดบาดตายคุณจะต้องเลือกถังเย่หัวมาโอเคแล้วก็อาอินนะครับผมเป็นตัว buff cri damage ซึ่งเอาไว้ช่วงหลังๆเกมก็แล้วกันหลังจากที่เราเนี่ยมี cri ค่อนข้างสูงแล้วเนาะแล้วก็ตัวละคร damage เนี่ยก็จะแนะนำเป็นทางด้านของถังซานกับปูกระบี่นะครับผมเดี๋ยวไปแนะนำอีกทีนะครับผมในคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากแบบว่าเฮ้ยตัวละคร เอส อาร์ ตัวไหนเนี่ยมันเก่งบ้างเดี๋ยวเราไปแนะนำในคลิปหน้ากันแล้วกันปุ๊บจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสลับตู้นี้แล้วก็ตู้ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นตู้กาชา limited นะครับผมเรียงตามเซิร์ฟเวอร์เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนครบตามระยะเวลาที่กำหนดมันก็จะมาแล้วก็ตู้แรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเชียร์เลนเซียนะครับผมแล้วก็เชียร์เลนเซียค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะมีการโจมตีออกนอก turn ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ เตรียมตัวนะครับผมส่วนสำหรับสายฟรีก็ไม่ต้องคิดมากครับเพราะว่ายังไงมันก็จำกัดในเรื่องของการสุ่มอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลตาม step ครับไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็จะมีการใช้ตัวนี้ในการสุ่มแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็คือการเรียกวิญญาณหรือว่าอาวุธประจำตัวนั่นแหละอาวุธประจำตัวตู้ limited นะครับผมจะไม่มีนะเพราะฉะนั้นมันจะเข้าตู้ถาวรเลยนะครับผมแบบอย่างเช่นอาวุธของตัวละครใหม่มาอาเชียนต้าหลิวมาแบบนี้อาวุธมันจะไปสุ่มหาที่ไหนสุ่มหาที่นี่แหละเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาเราก็มาเลือก rate เอาตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันจะมีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะได้ตัวละครไอ้ที่เราเลือก rate ไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครที่เราเลือก rate แล้วมันจะเป็นตัวไหนอีกทีหนึ่ง <laughs> มันค่อนข้างเยอะแยะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเรียกไอ้อาวุธวิญญาณใช่ไหมล่ะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการการันตีอยู่แล้วนะครับผมไม่ออกฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะดองก็สามารถดองได้นะครับผมรอทางด้านของพวกอาวุธตู้ limited เข้าเราค่อยไปเลือก rate นะครับผมประมาณนี้สามารถดองได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ต่อไปครับชุดเกราะชุดเกราะเนี่ยเอาไว้ช่วงหลังๆกันแล้วกันนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีตู้กาชาให้เราสุ่มฟรีตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็จะมี จากกิจกรรมมาให้บ้างให้เรามาสุ่มเล่นๆถ้าเกิดว่าใครหิวอยากได้เร็วๆก็สามารถผสมได้ไอ้พวกระบบพวกนี้เนี่ยมันจะปลดภัยทีหลังสายฟรีในวันแรกสิ่งที่เราควรจะทำนั่นก็คือนะครับผมคืออะไร <laughs> ก็คือกิจสำนักนะครับผมอย่างแรกเราควรที่จะมาสนใจก่อนว่าเราเนี่ยจะปั้นตัวละครไหนนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอวยถังซานหรือว่าอวยปูกระบี่เนี่ยเราควรที่จะมาอัพสายใยและมันก็จะเหมือนกับทางด้านของตัว turn-based สามดี นะครับผมเพราะว่ามันจะสามารถรีเอาเศษได้เราก็ต้องอัพเลเวลสายใยให้มันสูงๆเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยมันก็ยังมีในเรื่องของระบบไอหอว่องไวด้วยหอว่องไวตรงนี้เนี่ยมันจะปลดให้เราไปหาเศษตัวละครรายวันนี่ส่งตัวละครไปได้แปดเศษเห็นไหมและถามว่ามันจะปลดเยอะขนาดนี้ได้ยังไงก็ต่อเมื่อเราเลเวลสำนักถังสูงขึ้นเลเวลสำนักถังทำยังไงอีกนะครับผมก็คือเราเล่นภารกิจเห็นไหมมันจะมีภารกิจรายวันให้ก็ทำทำไปนะครับผมแค่นี้เราก็จะได้เลเวลสำนักถังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและถ้าเกิดว่าเลเวลมันครบตามกำหนดเนี่ยมันก็จะปลดทุกช่องวันหนึ่งเนี่ยสามารถหาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเลยนะครับผมแปดเศษต่อวันเนาะมันใช้ประมาณหกสิบเศษในการอัพดาวแล้วก็ดาวเนี่ยมันจะสูงขึ้นตอนที่หนึ่งดาวแดงด้วยนะครับผมเออคล้ายๆกับตัว turn-based สามดี เลยเนาะส่วนกิจกรรมก็เตรียมเพชรไว้ด้วยนะครับผมในการเล่นส่วนตัวผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเราไม่ต้องซีเรียสมากเอาไส้กรอกนะครับผมยัดลงไปเลย <laughs> ในการที่เราจะเอาพลังงานเนี่ยไปลงเนื้อเรื่องนะครับผมและนี่ก็คือสิ่งที่เราขาดแคลนเนาะส่วนอื่นๆนะครับผมก็น่าจะไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมในวันแรกก็จะมีแนะนำเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Goodbye ท่านผู้ชมนะครับผม